สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดห้ามแม่เลี้ยงเดี่ยวเช่าบ้านเก็บให้ครอบครัวปกติงงแล้วฉันไม่มีลูกเหรอสถานที่ทำงานหรือที่พักอาศัยบางแห่งอาจจะมีข้อกำหนดพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาจากการที่กฎหมายบังคับใช้เพื่อความสะดวกในการดูแลของเจ้าของเช่นรับเฉพาะผู้หญิงหรือรับเฉพาะนักศึกษาเป็นต้นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวชาวมาเลเซียร้องเรียนว่าถูกเลือกปฏิบัติในไต้หวันหลังถูกปฏิเสธการเช่าเพราะตัวแทนนายหน้าบอกว่าต้องการเก็บห้องไว้ให้ครอบครัวปกติทำเอาเธออึ้งพูดอะไรไม่ออกได้แต่คิดว่าเธอกับลูกไม่นับเป็นครอบครัวปกติเหรอโดยคุณแม่ท่านนี้เล่าว่าเธอกำลังพยายามอย่างหนักที่จะหาบ้านเช่าเพื่ออยู่อาศัยกระทั่งไปถูกใจบ้านหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของได้ติดประกาศว่าให้เช่าเฉพาะคนที่มีครอบครัวเท่านั้นแต่เมื่อเธอบอกอีกฝ่ายว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวและมีลูกสาวกลับโดนปฏิเสธการเช่าเพราะไม่เข้าเกณฑ์คนที่มีครอบครัวนั้นทำให้เธอไม่เข้าใจว่าเธอทำอะไรผิดเธอไม่รู้ว่านี่เป็นข้อกำหนดของเจ้าของบ้านหรือนายหน้าแต่มันค่อนข้างไร้สาระหลังจากเรื่องราวของเธอกลายเป็นไวรัลชาวเน็ตก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นส่วนใหญ่เข้ามาให้กำลังใจเธอบอกว่าอย่ากังวลไปไม่ต้องไปเช่าที่นี่แต่บางคนก็คอมเมนต์ว่าเจ้าของอาจจะประเมินว่าใครจะสามารถจ่ายค่าเช่าได้ตลอดก็อาจจะเป็นได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ